เรื่องเล่าจากถิรชัย
ความสุขก็จงกรุณาฟัง
โอ้โห
นี่ นี่
สำหรับทาง Facebook ก็จงกรุณาอ่าน
อ๋อ
นี่นี่
เขาบอกว่าในปี 1984 ปีนั้นถ้าแฟนกีฬาคงจำได้ล่ะครับ
ฮะ
เป็นปีแรกที่มีการบริหารจัดการโอลิมปิกที่ลอสแองเจลิสเกมส์เนี่ย
อืม
โดยมีคำว่าสิทธิประโยชน์เกิดขึ้น นะฮะในปี 1984 นี่ฮาวเวิร์ด ดิกกินสัน ตอนนั้นอายุ 24 ปีนี่กำลังเรียนปริญญาเอกอยู่ในภาควิชาปรัชญาที่ Columbia University เขาก็ทำวิทยานิพนธ์ที่เตรียมเพื่อจบการศึกษาซึ่งเป็นของธรรมดาที่ทุกคนจะต้องทำเนี่ย ถ้าหัวข้อเขาน่าสนใจมากครับท่านผู้ฟังครับคุณยุทธพงศ์คุณยุทธพงศ์คุณสุเทพ
กับ
ฮะ
ความสุขของคนได้มาจากไหน ความสุขของคนได้มาจากไหนก็เตรียมแบบสอบถาม10,000 ชุดแจกจ่ายไป ยังผู้คนต่างๆนะฮะ แล้วก็ หนึ่งในคำถามในแบบสอบถามเนี่ย มีคำถามว่าคุณมีความสุขในระดับไหน ความสุขเนี่ยมีให้เลือกอยู่5ระดับ ก็คือ1มีความสุขมาก2มีความสุข3พอใช้ได้4เจ็บปวดและ5เจ็บปวดมาก
อืม
อืม
ก็ใช้เวลา2 เดือนในการแจกจ่ายรวบรวมคำตอบสุดท้ายได้คำถาม แบบสอบถามกลับมา 5,200 ชุดครับ รวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วก็พบว่า อันนี้สำคัญ 5,200 ชุดนะท่านผู้ฟังครับ มีเพียง 121 ชุดคือ 121 คนเท่านั้นที่บ่งบอกว่ามีความสุขมาก
โล
อืม
ก็ไปตรงนี้เลยเจ้าดิกกินสันนี่ก็ฮาวเวิร์ดดิกกินสันนี่ก็ไป สำรวจเจาะเข้าไปทั้ง 121 คนเลยฮะ
อืม
เขาพบว่าใน 121 คนนี้มี 50 คนที่เป็นผู้ประสบความสำเร็จในเมืองนี้ฮะ
อืม
แล้วก็ความสุขที่เขารู้สึกนั้นล้วนมาจากอาชีพหรือธุรกิจที่เรากำลังประสบความสำเร็จครับ
อืม
ในขณะที่ผู้คนอีก71 คนนั้นน่ะ คือ 50 คน ก็ส่วนใหญ่ก็ประสบความสำเร็จมา
จากอาชีพ
อาชีพธุรกิจอะไรก็แต่ 71 คนอีก 71 คนที่เหลือ บางคนก็เป็นแค่แม่บ้านธรรมดา
แม่บ้านก็มีความสุข
อืม
ชาวไร่
ได้อืม
ชาวนาก็มีไม่น้อย
อืม
อืม
และที่เป็นบริษัททั่วไปก็มี
อืม
ที่หนำซ้ำบางคนยังเป็นพวกเร่ร่อน
ก็มีความสุข
ที่ต้องกินเบี้ยเลี้ยงจากรัฐบาลเบี้ยยังชีพเบี้ยว่างงานจากรัฐบาลอยู่เป็นประจำที่นั่นก็มีโซเชียลระบบ
อืมอืม
Social Security แข็งแรงนะ
อืม
ตกงานก็มีสตังค์ใช้นะ แต่ผู้คนที่แสนธรรมดาพวกนี้ ทำไมจึงมีความรู้สึกเขามีความสุขมาก เขาก็เลยไปเจาะพบสัมภาษณ์ส่วนตัวอีก ก็พบว่าพวกเหล่านี้เนี่ยจะมี อุปนิสัยอะไรต่างๆที่แตกต่างกันไปก็จริงนะ แต่ว่าทุกคนเหมือนกันอยู่อย่างเดียวครับท่านผู้ฟังครับ พวกเหล่านี้ไม่ใช่พวกที่จะเป็นพวกวัตถุนิยมเลย เขามีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายไม่ทุกข์ไม่ร้อน นะมีทั้งฐานะดีหน่อยจนหน่อยปะปนแต่ละคนนี่ล้วนมีความสุข แบบธรรมดาธรรมดาคือไม่มีความ ต้องการในทางด้านวัตถุนิยมเลย ไอ้บทวิเคราะห์นี้มันก็ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจมาก แล้วจะทำให้เขาได้บทสรุปเลยว่ามันมีอยู่สองประเภทครับคนในโลกนี้ครับท่านผู้ฟังครับ ประเภทหนึ่งคือคนที่เป็นคนธรรมดาธรรมดาแต่พอใจกับความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย อีกประเภทหนึ่งก็คนที่ประสบความสำเร็จสูงในเส้นทางชีวิตของเขา
อืม
ฮาร์วาร์ดดิกินสันก็บอกว่าหากคุณเป็นคนธรรมดาทั่วๆไปก็สามารถฝึกจิตใจคุณให้ลดทอนความอยากได้ ต่อวัตถุต่างๆความสุขก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณ ไอ้วิทยานิพนธ์นี้นี่ นะฮะส่งไปปุ๊บเนี่ยที่โคลัมเบีย University บรรดา professor ต่างๆ ที่อ่านวิทยานิพนธ์นี้สอบวิทยานิพนธ์นี้สอบทานวิทยานิพนธ์นี้ของเขานี่ได้ A บวกทุกคนครับ
อืม
อืม
หลังจากจบการศึกษานี่ฮาร์วาร์ดดิกินสันก็ กลายมาเป็นอาจารย์ประจำที่มหาลัยเนี่ยครับ ตอนนี้ แป๊บเดียวเนี่ยก็ผ่านไป20 ปีแล้วนี่เขาก็เอาข้อมูล121ข้อเนี่ยมาปัดฝุ่นอีกครั้งหนึ่งครับท่านผู้ฟัง
ยังไงฮะ
ใช้เวลา3 เดือนสอบถามให้121คนเนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ได้รับคืนกลับมาแล้วก็พบว่า
เป็นไง
บุคคลธรรมดาทั้ง71คนที่ระบุว่าเป็นคนที่มีความสุขมากเนี่ย
มีความสุข อืม
ได้เสียชีวิตไปแล้ว2คน ที่เหลืออีก69คนมีความเปลี่ยนอยู่ที่เปลี่ยนแปลงไปพอสมควร
ฮะ
ฮะ
บางคนในพวกเขาประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจ บางคนก็ยังมีความเป็นอยู่แบบเดิมๆบางคนเจ็บป่วยบางคนประสบอุบัติเหตุชีวิตความเป็นอยู่ทุกวันนี้ยากลำบาก แต่การเลือกคำตอบของพวกเขาก็ยังไม่แปรเปลี่ยนครับ ทุกคนก็ยังรู้สึกว่า
มีความสุขที่สุด
ก็ตอบคำเดิมว่ามีความสุขมาก
โอ
อืม้
แต่ว่าไอ้50คนนู้นสิครับท่านผู้ฟังนี่ไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้แหละครับ50คนแรกที่ตอบว่า มีความสุขเพราะว่าประสบความสำเร็จอะไรต่างๆเนี่ยที่ไม่ได้มาแนวที่ไม่ได้มาแนวที่ไม่ติดยึดวัตถุนิยมคนแต่50คนนี้ออกจะค่อนข้างจะเป็นคนติดยึดวัตถุนิยม
จากอาชีพ อืม
ก็ไปสำรวจดูก็บอกว่า มีเปลี่ยนแปลงไปอย่างน่าจับตามองครับ ก็มีอยู่แค่9คนในหมู่ของคนเหล่านี้ที่ไปยังไปได้ราบรื่นก็คำตอบเดิมครับท่านผู้ฟังใน50คนนี้9คนมีความสุขมาก23คนที่เคยตอบว่ามีความสุขมากเปลี่ยนคำตอบเป็นพอใช้ได้
อืม
ครึ่งเกือบครึ่งหนึ่งนะฮะ 48% น่ะมีอีก16คนที่ประสบความขรุขระบนเส้นทางบางคนล้มละลายบางคนถูกลดตำแหน่งบางคนอะไรกลุ่มนี้เปลี่ยนคำตอบครับ
อืม
เปลี่ยนคำตอบเป็นเจ็บปวด เหลือ2คนสุดท้ายเลือกคำตอบ ข้อที่5ฮะ เจ็บปวดมาก เมื่อผลสำรวจออกมาเป็นแบบนี้ก็ทำให้คิดกันสิครับวิเคราะห์กันนี่ วิเคราะห์กันก็ในที่สุดก็ได้สรุปแล้วครับว่าเคล็ดลับของความสุขเป็นอย่างนี้ครับ นะฮะความสุขที่มาจากวัตถุนิยม มักอยู่กับเราไม่ได้ยั่งยืนครับ เมื่อวัตถุจางหายความสุขก็จะอันตรธานหายไปด้วย ส่วนจิตใจที่มีแต่ความสงบสุขนั้น จะทำให้กายใจเป็นสุขได้เสมอ นั่นคือแหล่งที่มาของความสุขที่แท้จริง ครับ ก็วันเวลาก็ผ่านมานู้นตั้งแต่ปี 1984 จนนี่ 2022 สำรวจแล้วสำรวจอีกมันก็ยังหนีไม่พ้นจากจะทำนะท่านผู้ฟัง จะผ่านไปนานแค่ไหนแต่บทสรุปก็ยังเป็นความจริงที่ ปฏิเสธไม่ได้ ว่าจิตใจที่มีแต่ความสงบสุขนั้น จะทำให้กายใจเป็นสุขได้เสมอ และนั่น คือความสุขที่แท้จริงที่ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อหาเลย
เรื่องเล่าจากถิรชัย